ประโยคนี้เป็นประโยคภาวะประโยคภาวะ เป็นภูธาตุภูธาตุเป็นธาตุว่ามีว่าเป็นมันไม่มีกรรมเป็นอกรรมธาตุ แต่พระปัจจัยลงหลังอกรรมธาตุกิริยาศัพท์นั้นต้องเป็นภาวะ เป็นภาวะอย่างเดียวเพราะนั้นประโยคภาวะไม่มีประธาน ไม่มีประธานมีแต่กัตตา เพราะนั้นก่อนจะแปลกิริยาภาวะต้องแปลว่าอันก่อน อันนี้ก็คือเนี่ย แปลไปเลยภิกษุผู้ประสงค์จะบำเพ็ญปฏิปทา อันเนื่องด้วยความปรารถนาในปัจจัย พึงเป็นผู้รู้ประมาณ ในการรับ ด้วยประการฉนี้ หรืออย่างนี้ก็ได้ <laughs> เห็นไหมเป็นประโยคภาวะ ไม่มีประธานนะมีแต่กัตตาไม่มีประธานมีแต่กัตตา ต่อไปอีกทำไมต่อ จริงอยู่ภิกษุใส่ภิกษุมานะใส่ภิกษุมาจริงอยู่ภิกษุ ผู้เป็นอยู่อย่างนี้ ชื่อว่าผู้สันโดษ เห็นไหมชื่อว่าผู้สันโดษ บาปธรรมทั้งหลาย มีความเป็นผู้มากๆหรือว่าปรารถนาเกินก็ได้มีความปรารถนาเกินเป็นต้น อันนึงเอาและก่อนนะ และบาปธรรมทั้งหลายมีความเป็นผู้ ปรารถนาเกินเป็นต้น อันภิกษุผู้สันโดษ อันภิกษุนะอันภิกษุผู้สันโดษ ย่อมละได้ในที่นี้ภิกขุโนในที่นี้เป็นฉัตถีวิภัตติแต่ใช้ในอรรถอนะพิหิตกตาแปลว่าอัน นะแปลว่าอันใช้เป็นอนัพิกตานะ เป็นกัตตาในปริยติปริยันตินะวิยันติเป็นกรรมเป็นกิริยากรรม เป็นหาธาตุนะหาธาตุยะปัจจัยนะยะปัจจัยลงในอรรถกรรมนะ ต่ออีกเพราะเหตุนั้นความสันโดษของภิกษุนั้นท่านเรียกว่าเป็นมงคล อุจติท่านเรียกว่านะท่านเรียกว่าเป็นมงคล เห็นไหมสันตุติเป็นประธานนะ สันตุติเป็นประธาน เพราะนั้นผู้สันโดษนะง่ายๆคือผู้สันโดษภิกษุผู้สันโดษ ทำไงก็ละบาปธรรมมีความเป็นผู้ปรารถนาเกินเป็นต้น ได้ เห็นไหม <laughs> เนี่ย เพราะนั้นความสันโดษนะ เพราะฉะนั้นความสันโดษของภิกษุนั้นท่านเรียกว่าเป็นมงคล ทีนี้ทำไงต่อใครไปสู่สวรรค์แล้วเนี่ยใครไปสู่สุคติแล้วเนี่ยก็ต้องโยกภิกขุมา ก็ ใส่ภิกขุมาเองนะภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้สันโดษ เป็นผู้สันโดษ ปัญญาไปโยสู่สวรรค์ออกไปโยสู่สุคติ นับไม่ถ้วน ก้าวล่วงซึ่งคลองแห่งการนับก็คือนับไม่ถ้วนเวลาแปลสำนวนภาษาไทย นะวิติกันตาแปลว่าก้าวล่วง ซึ่งคลอง ปะทะแปลว่าคลองซึ่งคลองแห่งการนับนี่ถ้าแปลโดยพยัญชนะ ก้าวล่วงซึ่งคลองแห่งการนับนี่แปลโดยพยัญชนะถ้าแปลภาษาไทยคือแปลเอาเดอัดแปลเอาใจความแปลเอาความหมายแปลว่านับไม่ถ้วน แปลได้ไหม นับไม่ถ้วน ก็คือเนี่ยท่านบอกไว้นะท่านบอกไว้ภิกษุผู้สันโดษนะเป็นผู้สันโดษไปสู่สุคตินับไม่ถ้วน <laughs> ประโยชน์อะไรด้วยเรื่องที่จะนำมาสาธก ประโยชน์อะไรด้วยเรื่องเฉยๆนะกิ่งตัวนี้ก็ดึงโยกประโยชน์นางมาเองนะ กิ่งตัวนี้โยกประโยชน์นางมาเองตรงนี้ ประโยชน์อะไรด้วยเรื่อง ตาอีก ก็ หรือว่าอันหนึ่งก็ได้ก็ภิกษุ ผู้ดำรงอยู่ในความสันโดษ นะย่อมบรรลุถึง อริยมรรคได้ เพราะเหตุนั้น นะเพราะเหตุนั้นทำไงความสันโดษ ของภิกษุนั้น นะความสันโดษนั้นนะ เอาใหม่นะเพราะเหตุนั้นความสันโดษนั้นของภิกษุนั้นท่านจึงเรียกว่า นะเป็นเครื่องสนับสนุนอริยะ เป็นเครื่องสนับสนุนอริยะ ได้ไหม ตรงนี้ <coughs> ต้องใส่มาเองนะใส่มาเอง <laughs> ใส่มาเองนะสายกอะไรมาเหมือนเลียนแบบข้างบนน่ะเลียนแบบข้างบนน่ะสา ความสันโดษของภิกษุนั้น ท่านจึงเรียกว่า เป็นเครื่องสนับสนุนอริยมรรค เป็นเครื่องสนับสนุนอริยมรรค ต่ออีก ในข้อนี้นะในข้อนี้ก็ในข้อนี้ มีพระเถระผู้ทรงไว้ซึ่งผ้าบังสกุล ผู้อยู่ในปาจีนขันธ ปาจีนขันธราชีวิหาร เป็นตัวอย่างหรือเป็นอุทาหรณ์ก็ได้ นะเรื่องข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วนั่นแล ในสันโดษในความสันโดษในจีวรในหนหลัง เห็นไหม ไปได้ไหม นิทัศนังเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างคือเป็นอุทาหรณ์นั่นแหละอันเดียวกันนะเป็นอุทาหรณ์นั่นแหละอันเดียวกัน ท่านบอกว่าเรื่องนี้ท่านก็ว่าท่านได้กล่าวมาแล้วในนู้นในความสันโดษในจีวรนั่นนะหนหลังก็คือที่ผ่านมาแล้วนั่นแหละนะที่ผ่านมาแล้ว